สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ติดตามและผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ พวกเราฟาร์มกตัญญู by ลุงแก่กาแฟดำ น้องโบขอเป็นตัวแทนของลุงแก่ มาอวยพรและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ น้องโบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีรอยยิ้มในทุกๆวัน และมีความสุขในทุกๆวันตลอดปีและตลอดไป ขอให้เป็นปีที่ดีและเป็นปีที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และให้กำลังใจของพวกเรา ฟาร์มกตัญญู by ลุงแก่กาแฟดำ พื้นที่เล็กๆนี้สัญญาว่าพวกเราจะผลิตรายการ แชร์เรื่องราวดีๆ ให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับฟังค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงสวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
รู้ไหมว่าแคร์
อันที่ปูนี่ก็บ่หยอดเลยนะ
เนาะสำหรับแหนแดงผู้ใดอยากมาเอากะฟรีแล้วค่ะ
สนใจมาตักเลยครับ
มาตักเอาค่ะ อยากได้ซ้ำใดรถกระบะกะมาเอา
แมนอ๋อแล้วค่ะเฮ็ดจังใดยังสิได้กินทั้งปีเฮ็ดจังใดมันก็ขึ้นกับการใส่ใจดูแลนำกับบวกกันหลายๆอย่างเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงแกจะพามาชมสวนมื้อนี้นะครับ เป็นสวนของน้องกุ้งนะครับ ชื่อไร่จันเพนอยู่ที่บ้านหนองโกนะครับตำบลก้านเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้น้องกุ้งจะแนะนำอหย่างกับท่านผู้ชมเนี่ยครับจะแนะนำเลยครับมื้อนี้จัดเต็มครับเยอะแยะ
ก็คือมื้อนี้กุ้งจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแปลงผักของกุ้งเนาะอยากจะบอกว่าสวนของกุ้งน่ะเป็นสวนดินทรายแล้วก็ปนขี้หิน แต่ว่าก็สามารถปลูกพืชได้เนาะค่ะก็จังที่เห็นนี่ล่ะเขียวนี่ค่ะเนาะสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าถึงแม้ดินเขาจะบ่ดี ดินเขาจะบ่งาม แต่ว่าเขาก็ปลูกลงไปก่อนแล้วก็เขามีการรดน้ำมีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะแล้วด้านหน้าของกุ้งอ่ะจะเป็น กุ้งเลี้ยงแหนแดงเขาก็จะเอาแหนแดงขึ้นมาอยู่ข้างๆซาเพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ยเนาะค่ะ แต่ถ้ามันเป็นแหนแดงสดๆนี่มันก็จะเป็นอาหารป่าได้เนาะอ่ามันก็จะลดต้นทุนในการที่เขาจะไปซื้ออาหารหัวอาหารมาให้ป่าเนาะค่ะเออประมาณนี้ส่วนของเขาก็มีเล็กๆน้อยๆผสมกันไปกับเฮ็ดแบบเฮ็ดให้คือจังเขาเป็น
เกษตรผสมผสาน
ผสมผสาน
ปลูกเพื่อกิน
ใช่ค่ะอยากกินอ่าอยากกินตัวใดกับปลูกกินเอาเฮ็ดคือจังเป็นตลาดสดอยู่ข้างเฮือนเขาเนาะจ้ะ
ตลาดสด
ใช่
บ่เป็นตลาดสดน้อยๆเด้ครับตลาดสดสิบไร่
เนาะ บ่เบิดเท่ากันขายขายในแบบแจกแถมน้ำแน่อ่าฝากตอนน้ำแน่เนาะค่ะ ประมาณนี้
คือเขาเฮ็ดบ่อยู่ในเชิงธุรกิจเขาเฮ็ดเพื่อดำเนินชีวิตเอาไว้อยู่ไว้กินเหลือไว้ขายตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้านะครับ อันนี้คือหลักวิชาการที่ในหลวงท่านได้มอบไว้ให้กับประชาชนนะครับท่านยังอยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวในแนวคิดในการดำเนินชีวิตของประชาชนคนไทยอยู่ตลอดเวลานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดที่เอามาใส่ซึ่งตอนนี้น้องกุ้งนะครับไร่จันทร์เพ็ญนะครับ เอามาใส่แล้วประสบความสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ผลกระเชิงประจักษ์เลยครับ เต็มเลยครับ ของอยู่ของกินเต็มสวนครับ ตลาดสดสิบไร่ครับ
แต่ว่าการที่ประสบความสำเร็จเนาะมันแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะสำหรับของกุ้งแค่ปลูกผักลงไปเราผักแตกขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่สิกินสิน้อยสิหลายน่ะเขาต่อยอดกันเอาแต่ที่สำคัญก็คือให้ทุกคนลองลองปลูกเบิงลองผิดลองถูกเบิงแล้วมันก็จะรู้เทคนิครู้วิธีเฮ็ดจังไดให้ผลผลิตเขาออกมาดีเนาะค่ะสิ่งสำคัญเลยต้องต้องลงมือทำ
น้องกุ้งบอกว่าปลูกผักซีก็สิได้กินผักซีว่าแม่นปลูกผักซีแล้วได้กินบักฮุ่งบ่แม่นนะครับสิ่งสำเร็จของน้องกุ้งก็คือปลูกอะไรเราได้กินอย่างนั้นนะครับ
อ่า อ่า
อยากกินหยังเอาลงดิน
แม่น
อยากกินบักเขือลงบักเขือ
แม่นค่ะ
ครับ แล้วผลผลิตออกมานั่นคือเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับการลงมือทำนะครับ อันนี้ต้องลงมือ
เดี๋ยวมีอย่างแน่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะว่าในสวนมีอย่างแน่
อันนี้ก็จะเป็นผักเคี้ยวปีเนาะค่ะผักเคี้ยวปีไว้คั่นสมผักเนาะหรือภาษากลางเพิ่นเอิ้นผักโสพนบ่
ผักกาด
ผักกาดเขียวปีเนาะ
เขียวปลีเลยครับ
อ่าเขียวปลีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระจ้อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกระจ้อนไว้จะกินดอกเนาะสำหรับอ่าคนไทยเพิ่นอาจจะเอาไปต้มจับชายเนาะค่ะ อันนี้ก็ผักซีเหล้า ผักซีเหล้าอันนี้เขาเรียกผักอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ เขาเรียก
ผักกาดกวางเออฮ่องกงหรืออะไรนะ
ฮ่องเต้ไหม
เออฮ่องเต้
ฮ่องเต้ผักฮ่องเต้เนาะไปกินกับหมูย่าง
สุกี้
อ่า อันนั้นก็จะเป็นผักซี่ค่ะ ผักซี่จีนกำลังแตกขึ้นมาเนาะปลูกย่างละเล็กละน้อยผสมกันไปด้านหลังก็จะเป็นผักขึ้นชาย อ่าขึ้นชาย
อืม
ด้าน
ใส่พยายาม
อ่า ด้านด้านนี้ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นพริกจ้ะพริกเนาะ นี่ก็จะเป็นผักผักอีตู
ค่ะ
ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักเนาะ
กำลังขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นคะน้าปลูกเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ มันบ่เกิดบัดนี้กุ้งก็เลยลองเอา อันนี้เขาเรียกว่าแลดิดเนาะ แต่ว่ามันมันก็จะบานเขาลองเบิ่งว่ามันจะปลูกหัวแดงๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้แต่ว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวได้กินบ่ได้กินเดี๋ยวเขาค่อยดูเอ่อเบิ่งอีกชั้นหนึงเนาะ
อ่า
แลดิดเนาะ
ต้องมาดูผลผลิตที่จะเติบโต
ใช่ค่ะ
เป็นบีทรูทเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไป
แลดิด
ด้านนอก
โอเค
คนละอัน
บีทรูทเป็นสีม่วงไหมคะ
สีแดงหรือม่วงม่วงเข้ม
แหมคุณลุงแก่คะดูเป็นงงๆนะคะ สรุปแลดิดหรือบีทรูทคะสวนพี่กุ้งนี่มีอะไรมากมาย เข้าไปนี่อิ่มท้องได้เลยนะคะ สามารถปรุงแต่งอาหารตามใจชอบ ตามเกษตรพอเพียง อย่างที่คุณลุงว่าและพี่กุ้งว่าจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมอะไรต่อไป ทุกคนไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
สลายลงไปหน่อยๆโอ้ยงูงูมีงูปลาไหลงูหรือปลาไหลเออเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาสนใจ
นั่นไงนั่นไง
พี่น้องมายาม เอามุมนี้นะครับ ก็จะเห็นต้น ต้นบักฮุ่งนะครับ เป็นแถบเลยครับ ซึ่งน้องกุ้งได้บอกว่าเกือบเกือบร้อยต้นเลย
เราต้องไปฝั่งนี้ไหม อ่า
อ่าน้องกุ้งแนะนำเลยครับ
จ้า เนาะอันนี้เขาปลูกเองเนาะค่ะ มันจะมีหลายพันธุ์ก็จะเป็นพันธุ์เขาเอิ่นมาเอาเป็นธรรมพันธุ์ธรรมชาติเรากันเนาะเออแต่ว่ามีเทคนิคในการปลูกบักฮุ่งว่าปลูกจังใดให้มันเตี้ยแต่ว่าทุกท่านก็ลองปลูกเบิ่งเขาปลูกแบบพี่พจน์เขาเอิ่นว่าปลูกแบบเอียง
ครับ อ๋อบ่ให้มันตั้งตรงอย่างงี้อ่าให้มันเอียง
ๆอ่าบ่ต้องตั้งแฮงแต่ว่าเขาก็ต้องเด็ดยอดออกน้ำ
อ๋อ
อ่าแล้วก็รดน้ำแล้วสิ่งสำคัญเลยคือบ่ต้องใส่ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเพราะหยังเพราะว่าเขามีแหนแดงเขาผลิตแหนแดงเอง ถ้าเขียวๆแบบนี้มันก็จะเป็นอาหารป่าอย่างดี แต่ถ้าแห้งแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะค่ะอ่าเฮ็ดให้บักฮุ่งเขาหน่วยใหญ่บักฮุ่งเขาอัว
อืม
อ่าเต็มดีพร้อม
แหนแดงมันมีคุณสมบัติของแร่ธาตุอาหาร
อ่า
ครบนะครับกินได้ทั้งพืชทั้งสิ่งมีชีวิตนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
เลี้ยงไก่ก็ได้เลยนี่แหนแดงเขาเอาผสมเลี้ยงไก่ได้คือกันครับ
แม่นค่ะเลี้ยงไก่ ค่ะ
ไก่ออร์แกนิก
เอาโฮมได้ด้วยค่ะ
อ่าเนาะสำหรับแหนแดงผู้ใดอยากมาเอากะฟรีแล้วค่ะฟรี
สนใจมาตักเลยครับ
มาตักเอาค่ะ
ครับ
อยากได้ซ้ำใดรถกระบะกะมาเอา
โอ
บ่ขายเนาะค่ะเพราะหยังเพราะว่ายิ่งตักมันยิ่ง
้
นี่ขึ้นแมน
ขยาย จ้ะแหงตักแหงแพร บอกไทยพี่น้องอยู่ขันแล้วเขาแล้วน้ำกะพากันมาตักเอา อยากให้เอาไปเป็นอาหารป่าอาหารไก่ เนาะ
จริงๆน้องกุ้งก็สามารถที่จะลอกขึ้นมาเราเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยปลูกดินปลูกอย่างพวกนี้ก็ดี
อ๋อ
ถ้ามีกำลังเฮ็ด
มือวะ พี่พอดมือวานนี่ก็เอาเครื่องสาแล้วแต่มันก็เนาะมันตักขึ้นเขาเนี่ยกุ้งใส่กุ้งใส่ไม้ไผ่กวาด
มันก็เมื่อยครับ
ลากมาแม่นบ่
ตอนมาคือมันก็มันก็เหงาคือกันเนี่ยกุ้งใส่ทุกต้นเลย
อ๋อนี่
ต้นบักฮุ่งแล้วกุ้งใส่เหงามันเพื่อที่จะให้มันให้มันซุ่มตลอดอ่าแต่ว่าเขาก็เฮ็ดตามแฮงตามกำลังเขาเนาะเขาก็บ่แม่นผู้ชาย
อืม อืม ตามหลักตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องเฮ็ดพอดีกับตัวเอง
จ้า เฮ็ดอ่าเฮาเมื่อยแล้วเฮาก็เซาเฮาบ่ได้เป็นลูกจ้างผู้ใด
นี่ ครับ
ใช่
อืม
เราอยู่ต้นหนึ่งอยู่ได้ถึงห้าปีป่ะน้อง
โอ้ยไม่ถึงค่ะพี่พศไม่ถึง
สามถึงมั้ง
น่าจะประมาณสองปีนิดๆมันก็จะอ่าเขาก็ต้องปลูกใหม่
สองปีอ๋อก็จะเก็บเก็บได้เยอะอยู่สองสามรอบ
แมนสองอ่า เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเขาเอิ้นว่า มันเป็น หินเด้พี่พศ
เป็นดินลูกรัง
มันเป็นก้อนหินเลย
อ๋อ
เนี่ยข้าเจ้าผู้ใดเอาแหนแดงไปเลี้ยงกับว่าใดคืออยู่อยู่อยู่สาบ่องนี้บ่องนี้มันจะเป็นแบบ
อืม มันมันคือกับคุณสมบัติของน้ำของดินที่มันมีเหมาะสมกับมัน
เออ จ้า แม่นค่ะ เป็นก้อนหินแต่ว่าก้อนหินแต่ยังสามารถปลูกกับหุ่งได้เห็นบ่
โอ้ปลูก
ก้อนหินเด้
ปลูกฮุงถึงต้นต้นมะฮุงอยู่บนก้อนหิน
ก้อนหิน อ่า เพราะเรามีแหนแดงมาคอย support อีกเทื่อนึง
อืมมีปุ๋ยมีอาหารให้มัน
จ้ามีปุ๋ย แม่นค่ะ
เอาจริงๆพืชมันก็ต้องการอาหารคือคนนี่เนาะ
เนาะ ค่ะ
คันคนเหี่ยวก็แสดงว่าขาดน้ำขาดอาหาร
อ่า เนาะ
ต้นไม้เหี่ยวก็แสดงว่าขาดน้ำคือกันเนาะ
อ่า
ครับ แต่ว่าต้นบักพริกแก่นั่นก็คือมันเฒ่านะครับ <laughs> ทั้งนั้นรู้สึกว่ามันมันสิแก่แล้ว
แม่นจ้ะ
อืม
เนาะต้องต้องดูแลใส่ใจบ่ว่าอีหยังก็แล้วแต่เนาะ
ก็ตามวาระ
ใช่
บักฮุ่งก็สองสามปีก็ต้องปลูกทดแทนใหม่
ค่ะ มันได้ค่ะ แต่ว่าคันเฮามีน้ำพอมันก็จะ ก็จะได้โดน
เลี้ยงไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ แต่ที่มันบ่ได้โดนเพราะหยังเพราะว่าน้ำขึ้นมาแล้วมันก็จะงวยมันก็จะหัก แล้วมันดก มันก็เลยเนี่ยทั้งนั้นก็งวยหักเบิดน่ะมันมันดก
ปัญหาคือลูกดกนะครับบักฮุงสวนนี่ปัญหาคือลูกดก ปัญหาสวนพยาบาล บักฮุงบ่มีลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพอพอไว้อยู่เดี๋ยวจังเสียวเบียบให้ปลูกลองเบิง
ครับ
พี่พลลองไปปลูกเบิงว่าเออคือทางกรุงปลูกเอียงๆแล้วมันสิได้ผลบ่เนาะลองลองเบิง
เดี๋ยวเราใส่ทฤษฎีนี้
จ้ะ
เอียงสักกี่องศาครับ
โอ้ยไม่ต้องเยอะน้อย
ให้รู้สึกว่ามันเอียง
เอียงน้อยนึงก็พอแล้วค่ะ
ว่ามันเอียงยังเอียงวะ
ไม่ไม่ค่ะ
เอียงคือตัวนั้นมันคนวะน่ะ
ไอเดียว
เออ
เดี๋ยวเอาบอก
เอียงจังหน่อย
เอาไปตำไปตำเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปตำเอาไปเดี๋ยวหนูเสียหาในเพิ่มให้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกระตาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากบ่ออกเลย
เดี๋ยวหนูกระตา
โอ้สิ่งนี้น้ำใจ
ว่ายากดอกจ้ามีบ่กระตาน่ะสิไปเก็บ
โอ้มือนี้เขามีแขกรับเชิญนะครับทิดปูพาพาชมสวน ทิดปูเนี่ยเรา
เขาสวนใดแปนสวนนั่นบ่แม่นหญ้าแปนเด้แนวกินบ่
ผลิต
หัวเดี๋ยวจังเลย
จังน้อยหนึงนี่เอาไปฝากคุณนั่นน้ำผู้นี้เนาะเออ
จักน้อยก็หมด
ทิดปู
จักหน่อยก็เมิดสิบไร่ก็สิเมิด
แล้วนะครับทิดปูเราบ่มาคนเดียวเด้เรามากับผู้จัดการคนโตแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้แนะนำตัวเองครับเจ๊เก๋ครับ
เก๋ค่ะ
เจ๊เก๋ขาใหญ่ประจำบ้านบางขาม
ออกกล้องแล้วน่าจะคุ้นเคยกัน
อ่า น่าจะคุ้นเคยกันนะคะ
เพราะว่า
ไป
ออกคลิปที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือออกคลิป อี พี ที่หนึ่ง
วันนี้เรา
สามารถย้อนไปดูได้นะคะ
มามาชมสวนเกษตรวิวธรรมชาติ
เราอยากดูสวนที่
ทางอำเภอแวงน้อย
เพื่อนบอกว่าเกษตรพอเพียง ปลูกยังไงอยู่ยังไง จะได้กินแบบได้ตลอดทั้งปีจังสี่แม่จ้า
หูแล้วมันบ่ครับอันนี้
แมนอ๋อเราค่ะเฮ็ดจังใดยังสีได้กินทั้งปีเฮ็ดจังใดมันก็ขึ้นกับการใส่ใจดูแลนำกับบวกกันหลายๆอย่างเนาะเกษตรพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเฮาได้เอา
อันนี้ของแท้
ออกมาค่ะ
มีสาระสามารถมาหาได้ที่เจ๊เก๋
ติดตามเจ๊เก๋ได้นะครับ ที่ช่อง
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
รู้ไหมว่าแค
อันที่ปูนี่ก็บ่หยอดเลยนะรู้ไหมว่าแคร์อะไรเนี่ย
หมายถึงบอกคนนั้นใช่ไหมคะ
บัวต้นแค่
เขาบอกต้นแค่ค่ะเขาบอกต้นแค่
แหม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 ทิดปูคะคลมคมคายของทิดปูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เกือบเอาเจ๊เก๋เขินซะกลับมาไม่ได้เลยค่ะ อย่างกับนิยามที่ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ รู้ไหมว่าแค่นะ จากทิดปูนี่เฮ้ยเอาสะอบอุ่นหัวใจเลยนะคะที่เก๋ว่า
มันมีเมือก
มันมีเมือกที่แบบ อันนี้เราก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
ถือถุงทำไมล่ะคะ
เก็บ
กลับบ้าน
เก็บกลับบ้านนะคะ อันขอเพิ่นค่ะ เพิ่นอยากอ่าเพิ่นให้บักหุ่งแล้วแล้ว ก็ได้อยากได้บักกระเจี๊ยบนั่ง ขอหนาด้านเนาะค่ะเนาะบ่ด้านบ่ได้กินค่ะพี่น้อง
มื้อนี้แค่เดินสากไร่จันทร์เพ็ญก็ได้ขนาดนี้นะครับมาเยี่ยมพ่อจักมือนึงนี่เขาได้รถกระบะ
ถูกต้องแล้วค่ะมื้อนี้ก็รอดไปอีกมื้อนะคะ อีสานเฮาสิบ่มีที่สิปลูกของว่าได้ เสียใจน้ำอยู่เด้อค่ะภาคอีสานบ่เคยแห้งแล้ง
เฮ้ยอ่ะเฮ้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 
แรงน้ำใจพร้อมครับ
ใช่ค่ะไม่แรงน้ำใจด้วยค่ะน้ำใจเยอะมาก เย้
พวกเรายังเดินทางมาไม่สิ้นสุดนะคะทุกคน ไร่จันทร์เพ็ญยังมีภาคต่อไปอีกนะคะ อยากให้ทุกคนรอติดตามคลิปของพวกเราที่จะนำเสนอต่อไป แอดนี่รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ยังไงขอขอบพระคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะคะ ที่ต้อนรับฟาร์มกตัญญู by ลุงแก่กาแฟดำอย่างดีมากๆเลยค่ะ อบอุ่นหัวใจมากๆเลย นี่นะคะคือวิถีเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าเศรษฐกิจชาวบ้าน ชาวบ้านหนองโกนี่น่ารักทุกคนจริงๆค่ะ แอด confirm มากๆเลย สุดท้ายแอดอยากจะมีคำผญาอีสานให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ใจประสงค์สร้างกลางดงก็ว่าทง ใจขี้ข้านกลางบ้านก็ว่าดง ใจเราอยากจะทำอะไรเราทำได้หมดเลยนะคะ แต่ใจขี้เกียจแม้แต่บ้านก็เหมือนดง ยังไงขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่พี่กุ้งต้อนรับพวกเราอย่างดีมากๆเลย ยังไงขอขอบพระคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่รับชมพวกเรามาจนถึงวินาทีนี้ พวกเราดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พวกเราเดินทางมาถึงจุดๆนี้ได้ ขอขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ และสวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทุกช่องทางของฟาร์มกตัญญู by ลุงแก่กาแฟดำของพวกเราด้วยนะคะ สามารถรับชมคลิปต่างๆ ได้ที่ช่องของพวกเราเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ